ครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเลือกเท้านำกันพ่อแม่พี่น้องบรรยากาศยามค่ำๆยามแลงๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เท่ามือนี่อ้วบอวบทุกคน
มื้อนี้มาเลือกเท้าพ่อแม่พี่น้อง
ทำไม ว้าวถึงขัดปานไหน ได้กับบุค่ะ
มื้อนี้ก็ได้เมนูอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยเจ็บปวดเด้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปพี่น้อง
เช็ดตามพัก
เอามาเอาพี่ เอาขอแกหา
มานี่ดูกูเห็นอัน เห็นน้องคิมพวงอันนุ่มนี่มันสิพวงโตอยู่บ่ กูจะไปซื้อโอนกินไว้เพิ่น
ลองมาขอมึงรู้บ่
ลองขอนุ่มน้ำครีมดูครีมสิให้โตอยู่บ่
กินก่อนตัวนี้ นี่
ขอแน่
เอา
ให้คะแนนต่อหมอเองก็บ่กินแล้ว
เกี่ยวมา
คือเอื้อยไปบ่กินในนุ่มรสนี่
สมเบอร์ซองให้เอื้อตัวนั้นซะ
แคนมึงขอใหม่ดูแคน
เฮ้ยมันก็บ่กินศพนะ
ขอใหม่ดูขอ
ขอใหม่ดูสิให้อยู่บ่
ซื่อๆบ่ต้องกินขอซื่อ
เดี๋ยวไปจะเงินให้ดอก
เสือไผ่ ไปสีห้าเลย
อุ้ย เออจะงอย
ตัวจะแหละทั่วเช้าทั่วพอ
กูเตือดิ <laughs> กูเตือ เอ้ยนั่นไม่พาไปซื้อไปกระเป๋าเงินแม่มาไป
เผาสาหร่ายน้ำจืดทุกคนจ้า
ไปกระเป๋าเงินแม่มาไป
ยามแรกหากินยากขนาด
แม่พาไปซื้อ
เขาบ่เห็นหุ่นปานใด
ถ้าเห็นน้ำ
ไปเอากระเป๋าเงินมาแม่พาไปซื้อเขาเดือนเขาด่าไปซื้อก่อนแหละ
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเปื้อน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันเปื้อนสิพาไปซื้อบุญแม่เดือนด่าไปซื้อก่อนไปเอาเงินมา
เขากินเบิร์ดก่อนเขาก่อนไปซื้อ
เนี่ยนี่แล้ว ยังไม่ได้กินสักเดือน แล้วเขากินเบิดแล้วเขาไปปิดร้าน
เดือนมันเกี่ยว
บรรยากาศยามค่ำๆพ่อแม่พี่น้อง
บ่ได้กินน้ำมันได้ธรรมดาสิได้อยู่
หมูด่างได้หมูเดือนตัวบไดกินแล้ว
หลับเท่าแซ่บๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าบอกกินน้ำตาอะ
บ่าวขวัญกสิถ่ายเอาบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง
อือบ่กิน
ดะดี
บรรยากาศ ยามหลับเท่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศ
แบบดี ดีตอนไหน
ดะดี
การเลือกเท่าให้พี่น้อง
แล้ว
ดะดี
อืม
ดะดี
ครับ
บางคนเนาะเพิ่นก็สิเอิ้นว่าสาหร่ายน้ำจืดพ่อแม่พี่น้อง
สำหรับเฮาเอิ้นว่า
เท่าพ่อพี่น้องเอ้ย
เฮา
ถ้าว่าสิซื้อกินพ่อพี่น้องก็บ่ไหวเนาะ ซื้อกินคุมื้อคุมื้อพ่อพี่น้องเอ้ยก็ของก็มีแต่แนวแพงๆ
มันบ่มี
คันว่าปิ้งไก่ก็15 16พันพ่อพี่น้อง ก็พอเห็นแต่เท่าในน้องนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย
เท่าที่น้องก็แม่นธรรมดาได้นี่นะ ลงทุนไปบากหลายตรงได้นี่นะ
บ่ขี่รถเอาไป
บ่ขี่รถอันนั้นเขาบ่ได้ใส่น้ำมันดอกบ่ซื่อๆบ่หยอกซื่อๆของเอื้อยว่าเนี่ยใส่น้ำมัน
มื้อนี้น้องแป้งเพิ่นติดใจอันมักม่วงน้อยให้พี่น้อง บ่าวขวัญเอามาหลายเนาะน้องแป้ง หลายลีน้องจักรจันทร์กับน้องแป้งจัดพ่อพี่น้องเอ้ย
มันคือบ่มี
เอากระเป๋าเงินมาลูกแม่ไปซื้อมาให้นี่ กระเป๋าเงินอยู่ในกระซ่าแว่นนะเด้อ ให้อ้ายเอาให้
แซ่บโพดแซ่บโพ
ใครก็ไปซื้อเลย
ถ้าซื้อขนมเลยกับดีโดเด้อ
จ้า
เอาขนมกับดีโด
ไปเอาเงินมา
ดู โด
ในลังตู้เย็นให้อ้ายเอาให้
โย แจง
ได้ขนมหวานด้วยกันนั่นแหละอ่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 ะ โอ้ยหาลูกไข่ได้
แจ๊เลย
โอ้ยแกอีกแล้ว
อยากมานอนเด้เฮา
มันถ่าพอกินลูก
มื้อนี้อยากบ่ได้นอนน้ำตาอยู่มื้อนี้
เด็ก
เอาเฮ็ดเองค่ะ
อีแม่ว่าหลานสาวคงไม่มานอนนำ ฟังเบิ่ง
แม่ก็สื่อแล้ว แล้วลูกว่าแล้วว่าโอ้ว่าใจอย่างนี้ กินไปมาแล้ว
น้องเด้อจ้าเด้อเป็นเดี๋ยว
บอกว่าเมื่อที่เก่า
ไปเฮ็ดเพื่อนอยู่เพื่อน
แต่ตาย
วันที่ยังละเมิดนี่คือที่7ที่8บ่
ที่แปดมาแต่ทางใด
ที่ 7
ถามกูนี่เรื่องวันที่
ที่ 7บ่
อืม
7
ที่หามือบุญได้ปักสองกับมือที่หา ที่หกเมื่อวาน
ยังอีกอาทิตย์หนึ่งทุกคนจะ
เงินเดือนตัวบ่
บ่ก็เป็นวันแห่งความรักแต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความหักไอ้เดือนนี้ ไปหักกันกับพาบอกหักกันเด้อ
อันเลยประสานก็เลยโทษพอน้องจักรจันทร์มา <laughs> ซะสิมาบอกหัก
เมื่อได้ใช่ไหม เมื่อได้ใช่ไหม
ใน เพิ่นว่าวันที่17ว่าซั่น
โทรศัพท์ไผ
ในน่ะในลังตู้เย็นนั่นให้อ้ายเอาให้
จ่ายโทรศัพท์ไป
เรียนเท่ากับเอาเลย
จัน
เอามา
โทรศัพท์ไป
มันบอก14
เฮ็ด
บ่มา12โลเป๊ะ
บ่เฮาอยากบอกหักวันที่18
4 กุมภา
หากกันมีแต่เฮาเว้าภายเดียวได้จะพอน้องจักรจันทร์สิมาให้ดูบ่
น้องว่าคิมกะ น้องว่าคิมก็อยากหักวันที่24ไว้พี่น้อง
มัน
เป็นยังคือหักวันที่24
ฮะ
ครบรอบ เพิ่น2 ปี 2 เดือนบ่
ฮะ ของความวันแต่งงานบ่
หาเงินก่อน
โอ้ย
โอ้ย
อี
เห็นแล้ว
นอนหานอนก็ยังบ่แล้วหานอนก็บ่จบตัดตูดเลย เจ็บคอ เป็นน้ำคะแนนมาขี้คออัน คอที่ทาง โอ้ยลืมนมหลาเมิดมาเลย จะได้ไปขี่รถออกไปซื้ออยู่แล้ว ไอ้แล้วจะมาก็จะปิดหานก่อน จะลงก็ลงบ่ลงบ่ แป้งเอ้ยยืมได้นะรถโตจะหน่อย รถบ่มีตา
คือรถไฟฟ้าได้นะ
เจอยู่กันในกับเสา นี่ก็สิบัวกับไข่รถไฟฟ้าไป เขายังไปเอาอยู่ จะรถไฟฟ้าไปหมดแล้วโอ้ยหูจนว่า
รถไฟฟ้ามันคือบ่ฮุกสปุย
แม่นสิบอก
รถไฟฟ้ามันคือบ่ฮุก
ที่อันนี้ได้ บ่แม่นรถคันสีเหลืองคันสีขาว
หืม
มันมีสองตา
โอ้หั่นแหละ
ตาหลุมกับตาแน่นในกระตา เปิดปิดในกุญแจนั่น <laughs> มายังบ่เห็นไผเลย หายแม่กับน้องตอนนั้นเซ่สิเซ่ใส่ หล่นกลรถเก่งนั่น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 
โหลดเฮานะหุ่งอยู่
มันบ่แย่งตามันบ่แย่ง
มันม่วนในกระตา ไปหาอันบอสไปหาหมอเบนโอ้ยสงสัยกำลังหา
อ๋อเธอน้องเดือน
แซ่บบ่ลูก กินแล้วไปกินยาเด้อ
เป็นไข้ดีเนาะ เศร้าได้เป็น
กินยาของทางไม่ใช่เอาลูก
ยามันก็ซองเทื่อ
ยามันเป็นหยัง กูก็เป็นเดี๋ยวแท้จริงกับไข่ได้สุก่อนได้มวย
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องพอได้แต่เท่านี่แหละ ไว้ ลาบสู่พี่ๆน้องๆกินพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นมาเยี่ยมมายามตาจอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คันเสียนไปซื้อในทางในอันตะเว้นขมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง งบขมดเพราะงบ
มันจะมีอยู่บ้าน <laughs> กำลังจะบอกว่ามี
อุ้ยเดี๋ยวจะหน่อยครับแกจะมาบอกทำไม
จังไดก็มาถือสาให้พี่น้องน้องว่าเพิ่นให้ผัวเพิ่นมื้อนี้
จ้า
จะได้กระหักกันเข้าไว้พ่อแม่พี่น้องเมื่อนี้ก็สิอันเป็นเดือนแห่งความหักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดือนกุมภาพันธ์
พันกักสุดท้ายพัน
แม่
กุมภา
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์พ่อแม่พี่น้อง วันแห่งความหัก แต่มื้อนี้ก็
ไอ้หน่อยก็เต็ม12 ปีแล้วนี่
เพื่อสิฮอด14 กุมภาพันธ์กันยังโดนเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อาทิตย์หนึ่งเต็มๆ
เออ ไอ้น้อยนั่นเพิ่นเกิด28 กุมภา
แม่หนูได้ออบันจิน
พูนน้องดาได้โอวัลตินพูนนะ
ที่28เป็น
ไมโลลูกนมไมโล
วันเกิดของไอ้น้อยที่28
นมไมโล
แม่อีนั้นเป็นโอบันจินบ่แม่
แม่สิว่า
อันนั้นแล้ว อันนั้นไม่
อันนี้ได้เป็นออนติน
ลืม
อันนี้บ่
เราไม่ทราบไม่ว่าที่
บ่
โดย
ป๊าดพ่อแม่พี่น้อง โคตรงามเลยสไลด์น้ำจืด หากินได้ยากพ่อแม่พี่น้องหนานี่
นั่นนี่นี่นี่
เก่งมากเลยจ้ะกินลูก
จูแดดอันนี้จูแต้มเน่า
แม่เด้อมา
แม่
โดย
มานี่มา
แบบเปิดแล้ว เปิดซะเรื่อง
บอกินนั่นนี่
เอาละพ่อแม่พี่น้องบอกคนนี้ก็สิได้ลาพี่และน้องไปแต่เพียงเท่านี้พอกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง บรรยากาศตอนค่ำๆกลางคืนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้องแป้งขี่รถไปเมื่อเลยเด้อน้องแป้ง
น้องแป้งก็ว่าครีมน้อยทาพ่อแม่พี่น้องพอกันโอกาสหน้าสบายดี
น้องแจ้รถ